ความทรงจำในวัยเด็กของพี่เสี่ยวจ้าน ในบทสัมภาษณ์หนังสือ Esquire นะฮะ วันนี้เดินทางมาถึงตอนที่2แล้ว ตอนที่2โรงงานในฝันจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันครับ ตอนนี้เสี่ยวจ้านยังคงฝันถึงสถานที่ที่เขาเคยอยู่อาศัยเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก พื้นที่โรงงานที่มีความหมายต่อโลกทั้งใบในตอนนั้น พื้นที่โรงงานดูเหมือนจะเป็นของบริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์แห่งหนึ่ง ชุมชน อำเภอที่2 อำเภอที่3 อำเภอที่4 อำเภอที่5 เขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าอยู่อำเภอไหน บ้านในบริเวณโรงงานนั้นคล้ายกันมาก 7 หรือ 8 อาคารสูง และอาคารที่เต็มไปด้วยฝุ่น ในความทรงจำของฉัน ในบริเวณโรงงานมีเพื่อนร่วมเล่นวัยเดียวกันหลายคน หลังจากทำการบ้านเสร็จ ก็เช่นเดียวกับที่อื่นๆในประเทศ เด็กๆจะวิ่งลงมาข้างล่าง เสียงร้องของพวกเขาก้องไปในอากาศ ลงมาเร็วๆนี้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เล่นกันจนถึง2 ทุ่มหรือ3 ทุ่ม พวกแม่ๆก็จะยื่นหัวออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง เรียกลงมาจากที่ไกลๆในตอนกลางคืน พอแล้วกลับบ้าน นอนเถอะ เด็กๆเล่นฟุตบอล เล่นซ่อนหา ซ่อนตัวในกองหญ้า หรือมุมอับมุมมืดบ้าง สถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในบริเวณโรงงาน คือท่อระบายน้ำร้างที่มีรูขนาดใหญ่และสูงเท่าคน และข้างในก็มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย ค้างคาวบินออกมาเป็นครั้งคราว เด็กผู้กล้าหาญจุดไม้ขีดไฟและเดินเข้าไปข้างใน เสี่ยวจ้านไม่เคยเข้าไปในถ้ำ มันมืดเกินไป และเขาก็เฝ้าดูเพื่อนๆเขาจากระยะไกล การหกล้มเป็นเรื่องปกติ เด็กๆจะล้มลงกับพื้นขณะวิ่ง และเสี่ยวจ้านก็เช่นกัน ที่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้มากมายบนเข่าของเขา ตอนนี้เมื่อมองไปที่รอยแผลเป็นในวัยเด็กเหล่านั้น เขารู้สึกว่านั่นอาจเป็นชีวิตจริงมากกว่า ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นเท็จไม่จริง สมัยนั้นไม่มีมือถือไม่มีเน็ต ชีวิตช่วงนั้นเหมือนยังอยู่ทุกขณะ เหมือนถูกถ่ายทอดอยู่ในความทรงจำและประทับอยู่ในใจ เสี่ยวจ้านยังจำได้ว่าบางครั้งพ่อแม่ของเขาก็ไม่ยอมให้เขาลงไปข้างล่าง เพราะกังวลว่าเขาจะเล่นมากเกินไป เขาอยู่คนเดียวในห้องชะโงกหน้าไปที่หน้าต่างแล้วมองลงมา เขายังจำสิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นได้ ระเบียงบ้านของเพื่อนบ้าน กระถางดอกไม้ที่ระเบียง เสื้อผ้าที่ตาก และดอกไม้ที่ชั้นล่าง เขาเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา สวน ทางเดินในสวน เขาจำทุกอย่างชัดเจน ปีที่3และ4เขาพับกระดาษ เครื่องบิน และบินเครื่องบินโยนลงมาจากชั้น5 เครื่องบินบินไปไกลมากเสมอ กระดาษไปที่ระเบียงของอาคารถัดไป เขามักจะฝันว่าอยู่ในโรงงาน วิ่งในอำเภอที่ฉันวิ่งเป็นเด็ก ในความฝันเหล่านี้ เซียวจ้านดูเหมือนจะไม่ได้จากที่นี่ และกลับมาอีกครั้ง เขาจำอารมณ์ในความฝันได้ เขายังคงอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้เขาเหนื่อยจากการเล่นปีนบันไดกลับบ้าน และต้องการไปที่ห้องนอนเพื่อนอนหลับ ในเวลานั้นบ้านของเซียวจ้านอยู่ชั้น5 เมื่อขึ้นบันไดทางเดินก็เก่า และไฟหลายดวงก็ไม่เปิดแล้ว ทุกครั้งที่เขาไปถึงชั้น3 เพราะกลัวความมืด เขาจะหายใจเข้าลึกๆ แล้วรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้น4 พร้อมกับปังปังปัง และจะมีไฟที่ชั้น4 ตอนนี้เขายังคงฝันถึงโถงทางเดินชั้น3อันมืดมิดอยู่เป็นระยะระยะ ในความฝันนั้นมืดสนิท ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ตรงมุม อีกครั้งหนึ่งประทับใจมากในความฝัน ท่านได้ฝ่าความมืดไปที่ชั้น3มาถึงชั้น5 แต่ยังไม่มีแสงสว่าง หันหน้าไปทางประตูที่คุ้นเคย ตัวตนในฝันยื่นมือออกไป พยายามไขเกลียวประตูแต่ทำไม่ได้ และเคาะประตูนั้นด้วยกำปั้น แต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง เขาไม่สามารถเปิดประตูได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเขาจึงยืนอยู่อย่างไร้ประโยชน์ในทางเดินในความฝัน เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เซียวจ้านบางครั้งก็ฝันถึงการสอบ ทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับการเริ่มต้น ครั้งหนึ่งเคยเจอครูคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างดุ อันที่จริงเขาชอบครูมากทีเดียว แต่ในฝันครูมองมาที่เขาและพูดว่า เป็นอะไร ทำไมแก้โจทย์ข้อเดียวไม่ได้ เขาดูหน้าที่ในหนังสือแล้วเป็นตะลึงงัน ทำไมฉันยังจำฟังก์ชันได้ คุณทำคำถามเดียวไม่ได้มันจบแล้ว พื้นที่โรงงานคือโลกทั้งใบ มันเกือบจะกว้างใหญ่และไร้ขอบเขต หากจะออกนอกพื้นที่โรงงาน ต้องรายงานผู้ปกครองล่วงหน้า เหมือนไปต่างประเทศ ขณะนั้น เซียวจ้านกำลังอ่านหนังสือสารานุกรมอยู่ชุดหนึ่ง มี4เล่ม เล่มหนึ่งเกี่ยวกับโลกและจักรวาล และมีรูปหนึ่งในเล่มซึ่งเป็นภาคตัดขวางของโลก และมีหลายชั้นอยู่ข้างใต้พื้นผิว เขาคิดว่าโลกเป็นเช่นนี้ เขาจึงจำได้ว่ามีหินก้อนใหญ่มากอยู่ที่ชั้นล่างของสวน ต่อมาเขาเรียกเพื่อนของเขามาที่หินก้อนนั้นด้วยกัน และแนะนำให้ย้ายมันออกไป และจะมีหินอื่นอยู่ข้างใต้ ซึ่งมันก็คือลักษณะของโลกจริงๆ เมื่อคิดย้อนกลับไปตอนนี้ ความคิดแบบนั้นในตอนนั้นช่างไร้เดียงสาและไร้สาระ แต่เขาริมรสมันอย่างระมัดระวัง และยังไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงหมกมุ่นอยู่กับหินก้อนนั้น และรูปลักษณ์ที่แท้จริงของโลกในเวลานั้น มันเป็นแค่เรื่องธรรมดา สโตน ยังเด็ก แต่เขาต้องการเรียนรู้จากมัน ดูจักรวาลทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังคุณ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวในวัยเด็กความทรงจำในโรงงานในฝันของพี่เสือจ้านนะคะ หลายๆคนต้องนึกถึงตอนเป็นเด็กใช่ไหมคะ เรื่องราวของความเป็นเด็กนะคะ เรื่อง ในความทรงจำในวัยเด็กเนี่ยจะกลายเป็นจินตนาการของพวกเรานะคะทำให้พวกเราได้ ทำสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ได้นึกถึงตรรกะหรือว่าความเป็นจริงอะไรมากมายนักนะคะ แต่ว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในการที่ความอยากเล่นของพวกเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่สุจานมาเล่าให้กับพวกเราฟังนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ แอดแปลผิดแปลถูกบ้างแล้วก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณบทสัมภาษณ์ดีๆของพี่เซจ้านจากหนังสือนิตยสาร Esquire นะคะ ที่มอบความสุขให้กับพวกเรา เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนใหม่นะคะ สวัสดีฮะ